ศึกษาแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นแครอทขันมานาภัยแล้วก็แต่ละคนก็จะมีโอกาสในการที่จะไปเยี่ยมเยียนยายต้อม
And Yai Tom said, oh, all God are the same.
แล้วก็ตอนแรกๆยายก็จะบอกว่าโอ้ พระทุกองค์ก็เหมือนกันดี
I told Khan, don't have to argue. Just ask Yai Tom, I tell you any prayer needs.
แล้วก็ซึ่งตอนแรกก็ได้หนุนใจขันไม่ต้องไปตอบโต้กับยายนี่แหละแต่แค่เราให้เราถามยายยายมีอะไรที่อยากจะให้เราพวกเราอธิษฐานเผื่อไหม
So they pray for Yai Tom.
ก็เลยสำหรับน้องๆนักศึกษาก็มีโอกาสที่จะอธิษฐานเผื่อยายต้อม
The following week, we visit her again.
แล้วก็พอผ่านไปอีกอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ถัดไปเราก็ไปเยี่ยมยายต้อมอีก
And Yai Tom looked so much better.
แล้วก็พออธิษฐานเผื่อยายในอาทิตย์นั้นอาทิตย์ถัดไปไปแล้วอาการของยายก็ดีขึ้นมากๆ
And she began to open her heart and more as more and at each time we visit her.
แล้วก็ซึ่งยายทุกๆครั้งยายก็จะเปิดใจมากยิ่งขึ้นสำหรับ พระเจ้าและก็เรื่องราวของพระองค์
And then eventually we went for our 2 months of outreach.
แล้วก็จนสุดท้ายทีมเราก็มีโอกาสที่จะออกไปภาคปฏิบัติในการออกประกาศ 2 เดือน
I know it was such a difficult time for 7 of them and for all of us because we have grown close to the people in Samrong.
แล้วก็ผมเองก็รู้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ ยากด้วยสำหรับนักศึกษาทั้ง7คนแล้วก็แม้แต่สำหรับพวกเราด้วยเพราะเราก็ได้มีความ ใกล้ชิดและก็ได้มารู้จักกับคนในอำเภอสำโรงมากขึ้น แล้ว
In the last 2 weeks of outreach, we decided to do it in Ubon.
แล้วก็ใน2อาทิตย์สุดท้ายของภาค ปฏิบัติเราก็ มีการเปลี่ยนแผนนิดนึงนะคะก็คือกลับมาที่อุบลแล้วก็ออกประกาศที่อุบล ที่สำโรง
I know all 7 of them are so happy. Yay!
แล้วก็ผมเองก็รู้ว่าพอเรามีการเปลี่ยนแผนนั้นนักศึกษาทั้ง7คนก็ มีความดีใจมากๆตื่นเต้นมาก
Guess what? They visit Yai Tom.
ๆแล้วก็ แน่นอนพวกเขาก็ได้กลับมาแล้วก็ได้มาเยี่ยมยายต้อมอีก
And we found out that Yai Tom is very sick.
แล้วก็พอกลับมาแล้วก็ไปเยี่ยมยายในครั้งนี้ก็ได้เห็นว่ายายต้อมก็ป่วยหนัก
She has cancer of the stomach, right?
แล้วก็ซึ่งเขาก็เป็นมะเร็งที่กระเพาะ
I was like, man, time is so short, we need to share the gospel.
แล้วก็สำหรับพี่จอยเอง
Hello? Yeah.
จอย
We cannot waste time. We got to share.
แล้วก็ตอนแรกพี่จอยก็ยังจำได้เขาก็ได้ส่งข้อความให้กับอาจารย์อารันแล้วก็บอกว่า อย่าให้เราที่จะเสียเวลาให้เราที่จะแบ่งปันกับยายเลย
And then last night I was reading all their journal. I found out that Ping did a video call with Yai Tom and led Yai Tom to Jesus Christ.
พอดีเมื่อคืนก็ยังต้องอ่าน การบ้าน journal ของนักศึกษาพี่จอร์จก็เลยได้รู้แล้วก็อ่านในรายละเอียดที่นักศึกษาได้บันทึกหรือจดลงไปเนาะว่า เวลาพวกเขาก็ได้ไปเยี่ยมยายต้อมรอบนี้ก็โทรวิดีโอให้พี่พิงค์ที่จะคุยกับยาย
ก็นำยายรับเชื่อพระเยซูคริสต์ครับ
And so through the video
Amen.
Amen.
call, Ping led the grandma to receive salvation.
I know the angels in heaven are rejoicing.
แล้วก็พี่ผมเองก็รู้อย่างแน่นอนว่าทูตสวรรค์ที่อยู่บนสวรรค์นั้นก็กำลังเฉลิมฉลองกับเรา
Amen.
Amen.
I like to read from Revelation.
ผมอยากที่จะอ่านจากข้อพระคัมภีร์ในวิวรณ์
I want all of you to know this is the heart of God.
ก็อยากให้เราที่จะรู้ว่านี่คือหัวใจของพระเจ้าของ เรา
Revelation chapter 7, verse 9 to 10.
อยู่ในวิวรณ์บทที่ 7 ข้อที่ 9 ถึง 10
After this thing, I look and behold, a great multitude which no one could count, from every nation and all tribes and peoples and tongue, standing before the throne and before the Lamb, clothed in white robes and palm branches were in their hand, and they cry out with a loud voice, "Salvation belongs to our God."
ในวิวรณ์บทที่ 7 ข้อที่ 9 ถึง 10 นะครับหลังจากนั้นมาข้าพเจ้าเห็นและนี่แน่มหาชนที่ไม่มีใครนับจำนวนได้ที่มาจากทุกประชาชาติทุกเผ่าทุกชนชาติและทุกภาษายืนอยู่หน้าพระที่นั่งและเฉพาะพระพักตร์พระเวสสโคดมพวกเขาสวมเสื้อผ้าสีขาวและถือใบตาลอยู่ในมือพวกเขาร้องเสียงดังว่าความรอดขึ้นอยู่กับพระเจ้าของเราผู้ประทับบนพระที่นั่งและขึ้นอยู่กับพระเมสสโคดม
Amen.
เอเมนไหมครับ
This is the picture of what will happen one day.
นี่แหละคือภาพของสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันหนึ่ง
All nations, all tribes, all tongues, worshiping the one and only God, the true God.
ที่ทุกประชาชาติทุกเผ่าทุกชนชาติทุกภาษาก็จะยืนอยู่ แล้วก็รวมตัวกันเพื่อที่จะ นมัสการสรรเสริญพระเจ้าผู้เที่ยงแท้ของเรา
Amen.
Amen.
I'm from Singapore.
ผมมาจากประเทศสิงคโปร์
A few weeks ago, I celebrated my 20th year serving in Thailand.
ก็ไม่กี่สัปดาห์ที่แล้วผมก็ได้ เฉลิมฉลองในการครบรอบ 20 ปีที่ผมได้มารับใช้ในประเทศไทย
My heart is to see the Isan people
ก็หัวใจของผมก็ที่สิ่งที่อยู่ในหัวใจของผมคืออยากจะเห็นคนอีสาน
worship the King of Kings.
ร่วมเป็นหนึ่งในนั้นที่ได้นมัสการ กษัตริย์เหนือกษัตริย์ของพวกเรา
And God has given me the heart for Indochina.
แล้วก็พระเจ้าก็ได้ประทานหัวใจหรือภาระใจให้กับแถบอินโดจีนด้วย
And I know all these seven of them, they had an encounter with God in Laos, in Vietnam, in Cambodia, and they saw the heart of God for the lost, the broken, the people from these different nations.
แล้วก็สำหรับนักศึกษาทั้ง7คนก็เชื่อว่าพวกเขาก็ได้เห็นแล้วก็ได้มีประสบการณ์แล้วก็ได้รับการสัมผัสโดยที่พวกเขาก็ได้รับภาระใจและก็หัวใจของพระเจ้าสำหรับบรรดาประชาชาติแล้วก็ชนคนที่อยู่ในประเทศเหล่านี้
It wasn't an easy time.
มันก็ไม่ได้เป็นช่วงเวลาที่เรียบง่ายสำหรับพวกเขานะ
There was cultural difference, language difference, and some of the places that we go are not very comfortable.
แล้วก็มันก็ไม่ได้ง่ายไม่ว่าจะเป็นแต่ละคนก็ต้องเจอกับความแตกต่างในด้านวัฒนธรรมความแตกต่างในด้านภาษาไม่เข้าใจในภาษาของพวกเขาแล้วก็ในบางที่พื้นที่ที่เราได้ไปก็อาจจะไม่ได้สะดวกสบายด้วย
But that did not stop them, that did not hinder them from showing the love of Jesus.
แต่สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นสิ่งที่ หยุดยั้งพวกเขาหรือไม่ได้เป็นสิ่งที่ขัดขวางพวกเขาในการที่จะสำแดงความรักของพระเจ้าให้กับผู้คนในแต่ละพื้นที่
So the seven graduate, although today you get your certificate, discipleship does not end this evening.
แล้วก็สิ่งที่อยากจะบอกกับนักศึกษาที่กำลังจะจบในวันนี้ก็ถึงแม้ว่าวันนี้ก็จะเป็นวันที่จะได้รับใบประกาศหรือรับใบประกาศนียบัตรแต่การสร้างสาวกก็ไม่ได้หยุดในตอนนี้นะครับ
I believe God has placed the nation in your heart.
ผมเองก็เชื่อว่าพระเจ้าก็ได้ใส่พระราชใจสำหรับบรรดาประชาชาติในหัวใจของพวกคุณ
That is the reason for DTS.
แล้วก็นั่นแหละคือเหตุผล สำหรับที่เราถึงมี DTS
Let that story continue in your life.
แล้วก็ให้เรื่องราวของยายต้อมยังคงที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของพวกเรา
Amen.
เอเมนไหมครับ
อาเมน
Today, Ubon, tomorrow, the nation.
ก็วันนี้อยู่อุบลแต่วันพรุ่งนี้หรือวันข้างหน้าเราก็เข้าสู่บรรดาประชาชาติ
Amen.
เอเมน
ฮาเลลูยา
And your DTS Will continue.
แน่ก็แน่นอนโรงเรียนการสร้างสาวกของเราก็ยังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆ
Because God will continue to work in your life.
เพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่ยังคงที่จะไม่หยุดในการที่จะทำงานในชีวิตของเรา
I did my DTS quite a long time ago.
ก็สำหรับผมเองผมก็ได้เรียน DTS ของผมเมื่อ
30 ปีที่แล้วครับ
ก็เฉลยเองนะครับ30 ปีที่แล้ว
แต่พระเจ้าทำงานอยู่นะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ
But God is still working in my life even in the last 30 years.
Still having the passion for the lost.
แล้วก็สิ่งพระเจ้าก็ยังคงที่จะประทานพระใจนั้นสำหรับผู้ที่หลงหาย
Still hungry for the nation.
และก็ยังมีความหิวกระหายที่จะเห็นบรรดาประชาชาติมันรู้จัก พระองค์
Because that is the heart of God.
เพราะนี่แหละคือสิ่งที่อยู่ในหัวใจของพระองค์
Amen.
เอเมนไหมครับ
The reason we have mission is because many places do not yet have worship of the true and living God.
แล้วก็เหตุผลที่เราถึงมีการทำ mission นั้นก็เพราะว่ายังมีหลายพื้นที่บนโลกนี้ที่ยังไม่มีหรือยังขาดการนมัสการที่จะมีให้พระเจ้าผู้เที่ยงแท้ของเรา
As I speak to the seven graduates, I also want to challenge all of you seated here.
แล้วก็ในขณะที่ผมได้แบ่งปันเพื่อที่จะหนุนใจนักศึกษาทั้ง7คนของเราแต่ในขณะเดียวกันก็อยากจะท้าทายแล้วก็หนุนใจพี่น้องทุกๆท่านที่อยู่ที่นี่ด้วย
God is inviting you.
พระเจ้ากำลังเชื้อเชิญคุณ
Open your eyes and see.
ให้เราที่จะเปิดตา ให้มองเห็น
See the nations.
ที่จะมองเห็นบรรดาประชาชาติ
See the different languages and tongues.
ให้เราที่จะมองเห็นถึง ภาษาและก็วัฒนธรรมที่หลากหลาย
See those people.
ให้เราที่จะมองเห็นในคนเหล่านี้
I love them.
แล้วก็ที่ เรารู้ว่าพระเจ้าเวลามองในสิ่งเหล่านี้ก็พระองค์กำลังบอกว่าเรารักผู้คนเหล่านี้
Will you join me?
คุณจะมาร่วมกับผมไหมเป็นส่วนหนึ่งในสิ่งนี้ด้วยกันไหม
Will you join me?
คุณจะมาร่วมกับผมไหม
Because that is my heart,
เพราะนี่แหละคือสิ่งที่อยู่ในหัวใจของผมด้วย
says the Lord. Amen.
และก็นี่คือสิ่งที่อยู่ในหัวใจของพระเจ้า
God is speaking. I pray we are listening.
แล้วก็พระเจ้าก็กำลังตรัสแล้วก็ผมก็หวังว่าเราแต่ละคนก็กำลังฟังแล้วก็รับฟังในสิ่งที่พระองค์ ต้องการที่จะพูดคุยกับเราด้วย
God, give us a heart Not only for Ubon, but give us a heart for the nation.
แล้วก็เราอยากจะอธิษฐานที่พระเจ้าที่พระองค์จะไม่ได้ประทานหัวใจสำหรับ จังหวัดอุบลเท่านั้นเองแต่พระเจ้าจะประทานหัวใจสำหรับบรรดาประชาชาติให้กับเราทุกๆคน
Open our eyes and see.
ให้เราเปิดตาที่จะมองเห็น
Amen.
เอเมนไหมครับ
Amen. I want to pray for all of us.
ผมก็อยากที่จะอธิษฐานเพื่อเราทุกๆคน
As you hear the word of the Lord, let us not harden our hearts, but let us say, God, what is my role in this?
ใช่แล้วก็ในขณะที่เราได้ฟังพระวจนะคำของพระองค์ในค่ำคืนนี้ก็อยากให้เราที่จะ มีใจที่แข็งกระด้างแต่ให้เราที่จะถามพระเจ้าพระเจ้าลูกเองจะมีส่วนในสิ่งนี้อย่างไรบ้าง
Give me a heart for the nation.
ขอพระองค์ที่จะประทานหัวใจสำหรับบรรดาประชาชาติให้กับลูก
Give me your heart, O God.
ขอพระองค์ที่จะประทานหัวใจของพระองค์นั้นให้กับลูก
And my brothers and sisters, that is true worship.
และนี่แหละพี่น้อง ที่รักทุกท่านที่อยู่ที่นี่นั่นคือการนมัสการที่แท้จริง
Because we want to do what is in the heart of God.
เพราะเราต้องการที่จะทำสิ่งที่อยู่ในหัวใจของพระองค์
Let us pray.
ให้เราที่จะร่วมใจกันอธิษฐานนะคะ
Lord Jesus, you are the King of Kings, you are the Lord of Lords.
ก็ เจ้าองค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์และก็เป็น องค์เจ้านายของพวกเรา
You are the Lamb of God who took away the sin of the world.
พระองค์เป็นพระเมสสโปดกที่ได้ชำระบาปทั้งหมดของโลกนี้
We want to thank you for the finished work of the cross.
เราอยากที่จะขอบคุณพระองค์สำหรับสิ่งที่พระองค์ได้กระทำบนไม้กางเขนเพื่อเรา
I want to thank you for all my brothers and sisters here who call upon the name of Jesus.
ผมอยากจะขอบคุณพระองค์สำหรับพี่น้องทุกๆท่านที่อยู่ที่นี่ที่ได้ร้องเรียกหาพระนามของพระองค์
Lord, I pray, give us your heart.
ลูกอยากที่จะอธิษฐานและก็ขอพระองค์ที่จะประทานหัวใจของพระองค์ให้กับเราทุกๆคน
Give us a heart, your heart for the nation.
ขอพระองค์ที่จะประทานหัวใจของพระองค์สำหรับบรรดาประชาชาติ
I pray for the 7 students.
แล้วก็ผมก็อยากที่จะอธิษฐานเผื่อ เผื่อนักศึกษาทั้ง7คน
Their journey, their adventure is just beginning.
แล้วก็ที่การเดินทางแล้วก็การผจญภัยของพวกเขาก็ กำลังเริ่มต้นอยู่
And Lord, let them not forget what they have learned.
และที่พวกเขาจะไม่ลืมในสิ่งที่พระองค์ได้ ต้องได้ให้พวกเขาที่จะเรียนรู้ด้วย
Because I know you are challenging them, oh God.
เพราะผมเองก็รู้ว่าพระองค์กำลังท้าทายพวกเขาด้วยในเช่นเดียวกัน
As they hear your voice, they will obey.
และก็ในขณะที่พวกเขาได้ฟังพระสุรเสียงของพระองค์ที่พวกเขาจะตอบสนองด้วยการเชื่อฟัง
And Lord, we give you all honor, glory, power, and praise.
และก็เราอยากที่จะมอบเกียรติทั้งสิ้นและก็ การสรรเสริญทั้งหมดของเราให้กับพระองค์
In Jesus' name.
ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า
And all everybody say,
แล้วก็ให้ทุกคนที่จะบอกว่า
Amen. Hallelujah. Hallelujah. God is good. Praise the Lord. I'm on fire.